สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่บ้านของคุณลุงและก็ป้าหยัดเหมือนเช่นเคยนะคะเพราะว่าเมื่อเช้านะคะคุณป้าหยัดก็ไปตามแอดมานะคะบอกว่าวันนี้คุณลุงบอกให้ทำพิธีเซ่นไหว้ตายายนะคะก็เซ่นไหว้บอกตายายให้ตัวเลขที่ได้มาให้เข้าปังๆนะคะท่านผู้ชมคุณลุงก็เลยอยากจะมาเซ่นไหว้ในวันนี้นะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูคุณลุงคุณป้ากันพร้อมกันเลยค่ะ
ได้ตัวครูด้วยสารตายาย
นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็คุณป้าหยัดก็กำลังจัดเตรียมของที่จะเซ่นไหว้ตายายในวันนี้นะคะเพราะว่าคุณลุงบอกว่าให้เซ่นไหว้วันนี้นะคะก่อนหวยออกหนึ่งวันนะคะก็ทีแรกว่าจะไหว้วันที่สิบหกเนาะแต่ว่าคุณลุงก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเลยไปตามแอดเมื่อเช้านะคะเนี่ยนะคะของเซ่นไหว้ในวันนี้นะคะคุณลุงบอกว่าเซ่นไหว้ให้ตายายได้กินอิ่มนะคะแล้วก็จะได้ให้ตายายจับตัวเลขไว้ให้อยู่หมัดนะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่สิบหกนี้นะคะอุ้ยแอดพูดไปขนลุกไปค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะอุ้ยขนลุกถึงหัวเลยค่ะท่านผู้ชมขนลุกจริงๆค่ะเชื่อ
เตรียมได้นะ จัดไปดูเชียน ทอง
ตาจะจัดคุณกี้ลูก
ว่า ตายายท่านคงรับรู้แล้วนะคะเนี่ยนะคะเครื่องเซ่นไหว้นะคะ
จำอ้อยกินจัดคุณกี้นี่
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูบริเวณรอบๆศาลเจ้าที่บ้านของป้าหยัดนะคะก็
โอ้ยเด็กเก็บบัวไป เก็บเลยเรา
ตายายเจ้าที่นะคะที่ไปเข้าฝันบอกตัวเลขคุณลุงและก็ป้าหยัดนะคะ
นั่งโซ่อ้อยกี่เธอทำไมมันจนกดตั้ง
นี่นะคะศาลของตายายนะคะ
ชวนนางนี่หาทำไม แต่บางจำจัดตั้งอ้อยกี่เธอ
จะเป็นศาลหลังเก่านะคะ
เธออ้อยแบบทุ่มมันไป
แบบไม้นะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็ถ้าได้โชคได้ลาภแล้วก็จะสมทบทุนกันนะคะซื้อทำที่อยู่ให้กับตายายใหม่นะคะท่านผู้ชมนะคะวันนี้ก็จะมาเซ่นไหว้บอกตายายนะคะให้ตายายเหยียบตัวเลขเอาไว้ให้ในงวดนี้นะคะขอให้ตัวเลขที่คุณลุงแล้วก็ป้าหยัดบอก
ធ្វើឲ្យធំ បន្តិច ខ្ញុំគាត់ ស្តាង មុះ ច្រើនណាស់នាង ហ៎
เป็นตัวเลขที่มีโชคด้วยนะคะเพราะว่าคุณลุงก็ฝันเห็นยายช้างไปเข้าฝันย้ำตัวเลขนะคะที่ให้เมื่อวานนะคะที่แอดลงคลิปเมื่อวานก็คุณลุงบอกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็ย้ำให้ระวังตัวเก่าด้วยนะคะคือหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะนี่นะคะจะเป็น
មាន ทำกิน
ណែមកទី មកទេ
ฮะ นม ឯងនេះ ស្ដៅ នោះតា
ศาล ตายายนะคะให้ดูแบบใกล้ๆนะคะ
ដើមស្ដៅ នោះ
ចាំមកទីមកទេ
នេះនេះយកមកហ៎
ช้างเจ้าที่นะคะ
អត់ប៉
นี่นะคะท่านผู้ชมคุณลุงกับป้าหยัดก็กำลังจุดธูปจุดเทียนบอกตายายให้มา
វិកាបាននិសត តត តត
กินของเซ่นไหว้ในวันนี้นะคะ
តម អេក ចវតេហោតេចមង្គលា สาธุ วิธีนะ
นี่นะคะของเซ่นไหว้ในวัน้นี้นะคะ
โอ ดีจัง
តែកំ ភពតែ កំភពតែ កំភពញ៉ាំ
เอาเว้ยเอา
ค่ะคุณลุงเดี๋ยว
ញ៉ាំកំភព ញ៉ាំ
ลามาสันเจ้าหัวโกน
នួយញ៉ាំដាក់លើនោះក៏បាន
ค่ะ
ลามาสันเจ้า
នួយ ដាក់លើនោះ ក៏បាននោះ
ดาลามาสันเจ้า
ก็บอกให้ถูกงวดนี้อีกแหละลุง
ញ៉ាំ ដាក់ น้ำส้ม លើនោះក៏បាន នួយដាក់น้ำส้มលើ នោះ
นะคันนี้ฉันได้รู้
អ្នកកាត់ ដាក់នួយដាក់លើនោះណានាង
ค่ะ จ้า
นี่จ้าดู
អូ អូយมันយកได้ដាក់ថ្មីនោះ
คุณลุงก็บอกว่าเมื่อไหร่จะได้บ้านหลังใหม่ให้
จับจับเด้อ
จ้า
ตายายเจ้าที่นะคะ
นะโมเมนมัสการเนขสวายพระอินทร์พระพรหมพระยมพระคารพระจตุโลกบาลท่านเชื่อคุณมาทำพิธีเบิกบานเบิกพระปุ๋ยเบิกพระพรหมเบิกพระยมเบิกพระการ
នាង ដេកទៅ
ขอฉันมีสุขขอฉันได้โชคขอฉันมีสุขขอฉันได้โชคขอฉันมีสุขขอฉันได้โชค โชคทั้งหลายนั้นมาเป็นของเรา ไม่ใช่ของเขา ใช่
ค่ะ
มาเป็นของเรา โชคทั้งหลายนั้นมาเป็นของเรา โชคทั้งหลายนั้น โชคทั้งสี่ประการ ลูก ไม่มีแต่ลูกผมทั้งหมดเลย ยายตาโอ้หมอปลือ
อ๋อ
มีแต่ลูกพอโอ้ย
คุณลุงทำพิธีไปจะมีอาการคนหัวลุกนะคะท่านผู้ชม
กันมาได้เลยปลือ แม้แต่คนมาตะมอน นี่
คุณลุงก็ขนหัวลุกนะคะท่านผู้ชมอยู่นะคะ
โกนประโกนใจ จะอ่านเลิกเนี่ยสา
ว่าแต่
ธุ
ค่ะ
คุณลุงนะเอสก็ขนหัวลุกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
สาธุ โอ้โหภาษา แล้วก็มาน้องคุยจับมือแม่โหบเอาโหบตายายโหบหน้าโหบไกวแก
ขึ้นมาลุกเต็มหัวเลยค่ะ
ค่ะ ก็เรียกบอกตายายเจ้าที่ให้มากินของเซ่นไหว้ในวันนี้นะคะท่านผู้ชม
เอากี่หกชัน เอากี่หก
ตอนนี้
ค่ะ
ชัน
อ๋อให้ตายายกินก่อนเนาะ
เออ ตอนนี้คุณลุงก็บอกว่าให้ตายาย
ค่ะ นี่
เอาก
กินก่อนนะคะเพราะว่าได้
นะคะ
สวดเรียกแล้วนะคะ
អបអបពី
เอาวนะ
នេះ វងពោះដល់នេះ
จะยังว่าคนอยู่มุทอย
อืมไข่งูแล้วคะคุณป้า
វងពោះ
คนอยู่มุทอยโอ้จะตามแป๊บเดียวตัง
វង ពោះ
อ่ะคุณลุงอธิษฐานบอกตายตายายหรือยังคะคุณลุง ปรับตายายเอ้ยเลขเอ้ยเจงเลขแล้วอยู่ซอบนะ เหยียบให้ตายายเหยียบไว้เนาะ
เอ้ย
เอ้ยตายายเจียนเลขตุกเอ้ยเจงเอ้ยเจงเอ้ยเจงให้ออกออกออก
เอ
ให้เลขออกออกออก เนาะลุงเนาะ คุณคุณลุง
ลุงไม่ได้ยินนะ
ลุงไม่ได้ยิน
นาย
จ้า
มาพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะพุทโธจะเปรเปรพรหมเปรยมเปรการเจ้าโครงบานทางที่เวทีนารอดยนพระคนไทยเปรพุทธินายพระใจจานาคมชัดที่ไงคุณมาทำพิธีการเทศน์ใด ในการเทศน์ไหนก็เอาใจ
เอ้ยเจงให้เลขออกเนาะคุณลุงเนาะ
โชคสังหารนั้นที่มาอยู่กับเรา
ค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะที่มันก็
อ๋อคุณลุงก็สวด
ไม่พร้อมจะแจ๊ด
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นายาย
เออ
โอ้ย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 
คุณลุงย้ำตัวเลขให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
อ่าคุณป้า
อ้อยเจงเลขหน้าอ้อยเจงเลขหน้า
ฮะ
ลุง
อ้อยเจงเลขหน้า ปรับเลข เอฟ ซี เตียนมารอบเลขหน้าเลขเอเลขเอ
เอ้ย
เลขเอเลขหน้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดอ๋อ
ห้า
นี่นะคะท่านผู้ชมคุณป้าก็
ได้ ป้าแป้ง
จัดเตรียมของเซ่นไหว้ให้ตายายได้รับประทานแล้วนะคะในวันนี้นะคะ
มีแล้วมั้ง โอ้มีแล้ว
เจ้าก็จะเอาขึ้นมาเซ่นไหว้ตรงศาล
โอ้ยมามูทำตึง
ตายายนะคะ
ច្រើនណា ថា អង្គុយ
เนี่ยนะคะ
มูเอง
ថា
จูให้
អុយហូបឯនោះហើយមិនអុយហូបអត់មួយណាក៏ប្រកែដាច់គ្នាប្រាប់លេខទៀតមួយរ៉ាប់អង្គុយ អង្គុយ សិនណា អង្គុយ អង្គុយ សិន
ให้คุณลุงย้ำตัวเลขให้เอฟซีฟังชัดๆหน่อยค่ะคุณลุง
ก็เขียนปรับจะเป็นไงหรอ
នោះហើយ ប្រាប់
ปรับเฮ้ยปรับ
เออ
ឲ្យច្បាស់
ตีดปรับเฮ้ยปรับตีด
ย้ำ ย้ำ
ប្រាប់ហើយប្រាប់ទៀតឲ្យ ច្បាស់ ច្បាស់
ย้ำในวันที่เซ่นไหว้ค่ะคุณลุงจ้ะ
จะหนึ่งเจ็ด
អឺ យ៉ាំ
อ๋อหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดนะ
สามตัวห้าหนึ่งเจ็ดกับหนึ่ง
ห้า
หนึ่งสาม
เจ็ด
เออ
หนึ่ง
สี่หนึ่งสำรอง
ค่ะอ๋อห้า
อ๋อก็ตัว ตัวเดิมเนาะตัวเก่าที่คุณ
ตัวเดิมก็คือ
อ่าหนึ่งตั้งนานมามา
ลุงให้นะคะท่านผู้ชม
មកបែ មុខទៅនោះ
ช้ำไม่
ก็เป็น
ក្តី
ดองเลย
ห้าหนึ่งเจ็ด
เอ
បែមុខទៅនោះ
แล้วก็หนึ่งสามหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดสองตัวนะคะเป็นตัวเลขที่คุณลุงคุณลุงย้ำให้อีกทีใน
หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด
ក៏ ខ្លួនឯង ក៏យក លេខចាស់ឲ្យផង
วันที่เซ่นไหว้เนาะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
អានឹងនឹងហុក
อ๋อหนึ่งหกด้วยให้ระวังหนึ่งหกด้วยเนาะ
នេះ អឺ ចា
ให้ระวังหนึ่งหกด้วยนะ
នឹង ហុកផង
ตัวเลขของ
คะท่านผู้ชม
ចា
คุณลุงก็มีหนึ่งสามหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดแล้วก็ห้าหนึ่งเจ็ดนะคะให้ระวัง
តែក៏ ភ្លេចអត់ លេខ
เดี๋ยว
หนึ่ง
ច្រើនណាស់
แต่นะ
หกด้วยนะคะ
មាត់នេះណា លេខច្រើនប៉ែតប្រាំបួនក៏មាន
พาพอเด้อพาปรับพอเด้อ
อ๋อ
กลับด้วย
ให้กลับด้วยค่ะท่านผู้ชม
ប៉ែត ប្រាំបួនផង អឺ
เข้าใจไงจ๊ะ
តែភ្លេច ប៉ែត ប្រាំបួនភ្លេចហើយនេះ
อ๋อเลข เลขของประหยัดก็แปดเก้า
អឺ
แปด
จากลูก
អឺ
เก้า
มะพร้าวเนาะ
อันไปแล้วค่ะคุณป้า
ចា
โอ้ไม่รู้จะซื้อได้ไหมคุณป้า
អូន អាន ហើយ
ไปซื้อในไอ้นั้นอันเรียบร้อยเลย
แปดเก้าหกเก้าเนาะของประหยัด
អឺ
สาม
ค่ะ
ចា
ตัว
อ๋อค่ะ
อันไปแล้ว
มั่นใจไหมคะคุณลุงงวดนี้จะออกอีกไหมคะคุณลุง
នេះมันใจไอ้หมวดนี้
ยายจะให้แล้วเนาะยายเหยียบ้ให้แล้วเนาะ
โอ โอ้คุณลุงบอกมั่นใจ
โอ้ยายเหยียบให้แล้วค่ะท่านผู้ชม
คุณลุงบอกว่ามั่นใจนะ
มั่นใจค่ะเพราะว่ามาบอกยายไว้แล้วค่ะให้ยายเหยียบตัวเลขให้แล้วค่ะ
ไม่กระหักទៀត អឺ
อืมคุณ
ให้
ไม่
ลุงไม่เคย
มีโชคมี
กระหัก
โกหก
ลาภกันทั่วหน้านะคะจะได้
ចា ไม่กระหักเด้อใจ អី
ร่วมกันสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับตายายเจ้าที่นะคะ
អូ ឡើងផ្ទះ ថ្មី
ยาย
เพราะ
หมดនេះ
ทุยายทุนเนาะเป็น
ว่า ใช่เพราะว่าบ้านของยายก็ทรุดโทรมเนาะ
แน่
จ้ะ
เนี่ย
บ้านยายทรุดโทรมมากค่ะ
เป็นบ้านหลังเก่าแล้ว
แน่
หลังเก่าค่ะ
จ้ะ
บอกมันใจปีเล็กหน่อยมันใจมันใจปีเล็กหน่อยมันใจ
มั่นใจตัวไหนคะ มั่นใจ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
สี่ห้าหนึ่งเจ็ดใน
อ๋อค่ะ
ในก็เจ็ดสามเอานะสามหนึ่ง
อ๋อ
สี่หนึ่งปล่อย
อ๋อ
มันใจปล่อย
ห้า ห้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสี่
เขาใช้อย่างเงี้ย
เข้าใจค่ะคุณลุง
ที่จะมาได้
เออ
ให้กลับ
ป่ะ
เออกลับด้วยจ้ะ
ด้วย คุณลุงก็มั่นใจตัวเดิมนะคะที่คุณลุงเคยให้นะคะ หนึ่งสามหนึ่งสี่แล้วก็มั่นใจที่สุดคือ
អូ គ្រូដាក់
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่ง
អោយ តាយាយផឹក
หนึ่งเจ็ดเออ
เจ็ดนะคะ งวดนี้ไม่แน่สามตัวแตกไหมเนาะคุณลุง เราใบตัวบอ
สามตัว ใบตัว
ใบตัวแบกบอ
ใบตัวห้าหนึ่งเจ็ด
อ๋อห้าหนึ่งเจ็ด
นั่นแหละมัน มันจะแตกไหมคะคุณลุงแตกเนาะ
เอาอาคีภาษา
เอา
โอ้
แต่มันจัดอย่างที่สุดเลย
โอ้
โอ้มั่นใจมาก
คุณลุงมั่นใจสามตัวคือห้าหนึ่งเจ็ด
มัน
สาม
มันมันจัดการเลย
โอ้มั่นใจสุดๆเนาะสามตัวแตกแน่ๆเนาะลุงเนาะ
เออ
มั่นใจมากก็คือห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็
ถ้ามันมาสามตัว
ค่ะ
หนึ่งเจ็ด
กลัวว่าสลากกินแบ่งนี่
หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
สลากกินแบ่งเขาเขารู้จะทำ
เจ็ดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ๋อฉลากกินแบ่งเขา
ได้ไง
ค่ะเขารู้จักทำ
รู้จักทำนะคะคุณลุง
กี่เจ้า หมดสตางค์ครั้ง
จ้ะ
เก็บไว้ใจ
จ้ะอ๋อถ้าดังมากเขาจะ
อ๋อ
เข้าใจอ่ะ
เขาจะตีออกนะ
เข้าใจค่ะ
เออ
อ๋อฉลากกินแบ่ง
อ๋อ
ว่าเข้าใจอย่างจอ
ก็จะตี
แต่ของเราเข้าแน่นอนเนาะ
อืม
เลขลุงเลขของตายายเจ้าที่ก็
โอเค
ตายายก็เหยียบไว้ให้แล้วนะคะท่านผู้ชมคุณลุงก็มั่นใจว่าตัวเลขของคุณลุงก็จะเข้าอีกอย่างแน่นอนนะคะนี่นะคะคุณยิ้มเอ้ยคุณลุงก็ยิ้มหวานๆแล้วนะคะท่านผู้ชม
ไง มาแสดงไง มาแสดงยืนมาวิ่งมาไปยืนมาฟ้องน่ะจงบ้านเต้เรา
ค่ะแอดก็ขอให้เอฟซี
สามตันมัน ត្រួ
นาย
ทุกท่านคะ
อะไรจะรับ ត្រួជា នោះនេះចាំ ថ្ងៃក្រោយ សិនធ្វើត្រូវ
มายืนมาฟ้องจงบ้านเต้สอ
จ้ะ
នេះតាំង
อ๋อ
แม่
ធ្វើថ្មី ប្តីប្រពន្ធ
เอง
ค่ะค่ะ
กันឲ្យគេ ធ្វើថ្មីកត់តាំង
มั่นใจแล้วเนาะคุณลุงเนาะ
ก็ขอให้เอฟ ซีทุกท่าน
คือจังโมคือจังโม
โชคดีไปกับตัวเลขของคุณลุงและก็ป้าหยัดนะคะแล้วก็ตายายเจ้าที่ด้วยนะคะสาธุค่ะขอให้
จ้ะโอ้ป่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะสาธุค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซีทุกท่าน
พลั
จงโชคดีกับตัวเลข
ขอบพระคุณมากค่
ง
ของคุณลุงในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะวันนี้วันที่สิบห้าเซ่นไหว้นะคะพรุ่ง
ะ ค่ะ